สาธิต หามันดู สิไปกินข้าวยามใด
ไอ้ต้น ไอ้ต้น
เออ
เรา เล่นได้ในเกม
ตัวทางเขาติ ตัวทางเขาติ
นะ
บ่ต้องไป
บ่พาไปกินข้าวเด้ให้ให้มันอีก
แม่บอกหยังกับว่าไว้
<laughs> มามาเอาไป วันนี้ ซื้อเสื้อมาแบ่งให้สาธิตสองตัว
เดี๋ยว
ไว้ใส่หน้าหนาว บ่ได้มาดูแลเทื่อออกแต่ อันนั้นหลายก็ได้ พามานี่พาไปกินข้าว
ไกลไกลแล้วไกลแล้ว
เล่น เล่นในเกม
เล่นได้เกม
มาชวนไป
เอาเสื้อไปไว้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ว่าจะใดเกาะ สิให้พาไปใดเกาะ
ที่บ้านดึกไหม
ให้พาไปซื้อเกิบไหม
เออ
โอเค
มึงที่
เว้ยค่ะ
ปานปานนี้ยังถามไปแล้วเลย
ยังไปหาหีอยู่ลาวอยู่ <laughs> ยังใส่เกิบเนี่ยไปหาผู้สาวอยู่ลาวน่ะ โซ แต่หอดลาวไป แต่หอดลาวบ่
ไม่ไม่
บ่หอดลาวติ
เมา เนาะ
เมาคักเมาเหล้าหรือเมาหยัง
เมาเรา
เมาเหล้า ไอ้ปุ๊พากินเบียร์ลาวบ่
ไอ้บูไอ้บูกินกินเบียร์
อืม
มันเร็ว นำเรา
ใส่เหล้าอีกต่อติบัดนี้
ได้เราอู้
เหล้าลาวแซ่บบ่
หมอเราได้
เหล้าไทย โอ้
ถือไปนำ
ติไปกับไผแหน่เกาะ
ถือไปหาคน
ไปกับเสียงเพลวไปกับปองติจานปอง
ไปก็ การบังเสียง
พี่ลินไปนำบ่เกาะ
บ่เป็น
พี่ลินบ่ไป เบิ่งน้องเนาะเบิ่งแป้งหอมมันเด้อ
มึงแกมอง
เบิ่งแก้มหอม
มึงแกมอง
ไปะปะมันแล้วแล้วมันเล่นเกมแล้วแล้วก่อนสิได้หายมันอีกนี่ไป ไปเฮาหากินเตี๋ยว แล้ว พาลูกมากินข้าว ถึงร้านแล้วเนี่ย ผักเยอะเลย อ่า มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเยอะเผ็ดมาก รอของลูกระหว่างรอ
เอาให้นะ
เอฟ ซี ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววะ
ขอบคุณนะคะ
เอา
เดี๋ยว เคยมาบ่ร้านเนี่ย
โบ
บ่เคยมาเหรอ ซุ่มแทนมากินดูอยู่เด้ ฉันกับหัวก็เคยมาเทื่อที่สองแหละ ฉันว่ามีอันนี้แถมนำ แถมเกี๊ยว
มันต้องย่ำให้ได้ซ้ำนี้ <laughs> ละเอียดจังซี่
<laughs>
แต่น้ำเจ้ายังอยู่มาเคือบักอาย มันต้องเฮ็ดแบบนี้ มุนๆเนี่ยปั้นเอา
มื้อแลงเรา ปิ้งบักไข่หลังกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะ เดี๋ยวรอเมนูของสาธิต สาธิตสั่งอะไร
ตั้ง
โอ้ เทน้ำให้พร้อมขอบคุณครับ
เราเรา
สั่งเกาเหลาข้าวเปล่า
นี่ก็เราเจ็บกันเนี่ย
เราเราข้าวเปล่า
ยังไม่มาเลย
โอ้
ไหน มากิน คือใส่โผดแท้ผัก
หืม
คือใส่โผดแท้
เดี๋ยวคนไปแล้วมันก็สิยุบ
คนขับรถครับ ใส่ผักโผด
บ่พริกกระไรเด้อเนี่ยมันบ่แดง
ให้ หายมันดูหายมันดู
บอก
<laughs>
แม่
บ่หายแล้วได้มากินแล้วอันดอเลยบ่หายอันดอ
ที่โดนแล้ว
<laughs> สิโตน
ให้ให้ขี่รถกลับก่อนเลย
<laughs> ย่างกลับ <laughs> เดี๋ยวรอของสาธิตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้ำปรุงรอ
คนดังมองว่า
เออ มาแล้ว
บ่มีคน
อากู อากูจะมาหาประจอดไง
ถามมาซื้อแล้วบ่ให้ไปนำมันเด้อ วันนี้วางแผนว่าจะทิ้งสาธิตไว้นี่ เราจะให้สาธิตขับ กลับทุ่งนาเอง ดูซิว่าจะมีใครรับไปส่งทุ่งนาไหมไกลๆนึงนี่ ยี่สิบโล <laughs>
อยู่นี่เบิดมื้อ
บ่ได้กลับดอก โอเค เดี๋ยวให้สาธิตกินก๋วยเตี๋ยว น้ำก็จะกินข้าว ตอนเย็นก็มีเมนูกินข้าวร่วมกันเหมือนกับเหมือนเดิมเวลากลับมา ตำบักหุ่งนะจ๊ะ
ไงมันขาดเข้มติ
เขาเขาเนื้อ
ขอว่านัว นัว โน่กัดจับจับ
ฮะ พี่ครับ มอมแมมน้ำเหลือ
มื้อนี้อีแม่เรามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวติมื้อนี้
แล้ว แม่เรามันยังเดียวลูก
อืม อ๋อกลับมาแล้วหมู่บ้าน ได้ยินเสียงพี่กุมาส่งอยู่หมู่บ้านพากันไป หาพี่กุบ้างบ่ แม่นบ่
เออ
ว่านแล้วไปใส่ว่าน
หมู่บ้านไปใส่อยู่พี่กุ
ไป ไม่คิดไปกับกู
อืม
บ่ได้กิน
ได้ยิน ได้ยินอยู่ได้ยินขับมอเตอร์ไซค์มาส่งเราอยู่
ไป ที่เป็นอันไปบุญวัดมันเลยปลาพัดโอไปเลย
<laughs>
มันกินดูมันหมุน มัน
ปัดปลาน้อยกิน
บ่ มันของ มันมันมา
โอ้ดึงเนี่ยไอ้สิแล้วมันหลุด มันท่านได้กินเนาะมันท่านได้อื่น
กินแล้ว
คือสิหลุดซั่น
มันไม่ของ
อืม
เดี๋ยวฉันขอ ซื้อกินละดีละ แค่เป็นซิดละซื้อเอา <laughs> ซื้อเอาละเหมาะสมละ นะ ทำเผ็ดมากแล้วก็ใส่บักพริกด้วย
เผ็ดเผ็ดอีหลี เอากินให้เบิดเด้อ
ปาด ปากเจิดเลย สั่งเขาเผ็ดเผ็ดได้ของฉัน ดูจาก ดูจากเหงื่อ เผ็ดไม่เผ็ดต้อง ดูจากเหงื่อดูจากปากครับ รอสาธิตขึ้นรถ สูบยาอยู่ดิขึ้นรถแล้ว มาแล้ว
เหล้าสำหรับคนอยากเมาไวครับ
<laughs>
จัดไปมะนาว
ปิดได้ว่าประตูอะ
น้ำตาล ตามความพอใจ บด ไม่ต้องบดแรงมากนะ
โอ้ ปิดประตูเอง
แค่เอาน้ำมันออกมา
อิ่มแล้ว
วอดก้า
อ้าว
<laughs> เผ็ดปะ
โอ้
แล้วก็คน
เผ็ดเอาเรื่องวะ
สมัครเผ็ดปะเผ็ดเจอสมัครแล้วเว้ย
สุดยอดความเผ็ดเลย
บักพริกแล้วเผ็ดดีปะใส่ให้ใส่ให้นิดเดียว แต่ว่าเขาปรุงมาก่อนหน้านั้นแล้วไง
ไอ้สาธิตกินไหมกินหมดวะ
มื่อนี่ กินหมดอยู่
อืม
อิ่ม เรากินแต่ว่าหุ้งเผ็ดอีกมาแรงนี่ <laughs> โอเค พาลูกมากินข้าวแล้วก็จะพากัน
ชั่วโมงไหลกันเบิดเลยไหม
สืบกี่ดังเรื่องหนา เหงื่อที่เหงื่อออกนี่ไม่ใช่อะไรนะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้แล้วมันเผ็ดสั่งเขาเผ็ด พิเศษห้าแล้วก็เอาพริกใส่เพิ่ม
งานบลอด
ห้าปากบานหมดแล้ว
เผ็ดมาก
โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปกับสาธิตเท่าไหร่ เพราะว่าออกงานมีวันนี้แหละเนาะที่ได้ ไม่ใช่เป็นเดือนแล้วติ เนาะ ไม่ได้พาไปกินเขาวเถอะ ไม่เลย มื่อนี้ว่างแล้วก็สาธิตอยู่ทุ่งนาเห็นอยู่ทุ่งนาพอดีออกมาก็เลยพามากินข้าวกันคิดถึงลูกด้วย ไม่ได้แกล้งมันนาน <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย